น้ำสีชมพูเสร็จแล้ว นี่ น้ำสีชมพูของเรา เราจะทำการทดลองกับน้ำชมพูของเรา
ให้ใบใส่ก่อน
นี่ เฮ้ย เฮ้ย ลองเปิดดู ว้าว สายไหม อ่ะพี่เบสแกะ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาอาบน้ำไปของเล่นกัน
เฮ้ย อาบน้ำตุ๊กตาเหรอเฮ้ย
ใช่ ด้วยน้ำน้ำฮะ
ใบมาก บัตรน้องไม้นะคะนึกว่ามันต้องทำแบบนี้นะรู้ตาตาเองนะ
โห เราจะจุ่มตุ๊กตาลงไปในน้ำเหรอ
เราจะเอาอ่ะ เอาสีผสมอาหาร
และอันนี้อะไรครับเนี่ยอันเนี้ย
สีผสมอาหารกับเปิด
อ๋อ เรามีสีผสมอาหารสีชมพู
เราเราไม่มีกลิ่นนะฮะ เราไม่มีกลิ่นสตรอเบอรี่ทั้งนั้นครับ
เราจะทำทดลองวิทยาศาสตร์ก่อน เดี๋ยวค่อยอาบน้ำตุ๊กตา โอเคไหม เราจะทดลองวิทยาศาสตร์ให้
ไม่อยากพูดไม่
ให้น้องบิงน้องไบร์ทอ่ะ แล้วก็พี่เบสอ่ะ ลองเอาสีชมพูใส่ไปในน้ำ ดูซิน้ำจะเปลี่ยนสีไหม
ตอนนี้มันเป็นสีแดงอยู่นะฮะ
ใช่อ่ะพี่เบสดูดให้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งนะ
นี่นี่นี่
อย่าพึ่งนะ เดี๋ยวพ่อแบงค์ถ่ายก่อน อ่ะ เริ่มได้
ตืด
ค่อยๆนะ ทีละหยด ทีละหยด โอ้ย สีอะไรอ่ะ
ตอนนี้มันกลายเป็นสีแดง
โอ้โห มันเป็นสีแด้งเลยอ่ะ
ใบไม ใบไม้
ดูสิ
เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็น
อ่ะ ต่อไปตาน้องไบร์ทมั่ง พี่เบส
ไม่เอา
นี่ ตอนนี้เรากำลังทดสอบนะครับ เอาสีผสมอาหารใส่ลงไปในน้ำ
ตอนนี้มันกลายเป็นน้ำแดงเลย
มันเป็นสีชมพูหรือสีแดงอ่ะน้องไบร์ท
ตรงขอบขอบมันจะเป็นสีชมพูหนูจะเทตรงขอบขอบ
ไม่รู้เหมือนกันสีแดง
อ๋อ ต้องเทตรงขอบขอบโอ้โห
ไม่รู้เหมือนไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนว่ามัน
อันเนี้ยสีเนี้ยมันกินได้ไหมลูก กินได้ไหม
ได้
กินได้เพราะว่าเป็นสีอะไร
สีผสม
ผสมอาหาร
ใช่ อ่ะเบสเอาขวดมาลูก เอาขวดมาให้อาแบงค์มา
ระวัง
เอาขวดมา ต่อไปให้บิงมั่ง อ่ะบิงลองดู
อันนี้ถือซะ
จะเพิ่งคนอย่าเพิ่ง
พอ
อย่าแล้วแต่เออ
ไม่ดี
โอ้โห บิงบีบแรงมาก
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ย
บีเยอะก็ได้เหรอ
และแล้วเราก็จะมาคนกันนะฮะว่ามันจะเป็นสีอะไร
ใช่
ไม่ได้คน
อ่ะลองคนซิ ลองคนซิ ว้าว
มันกลายเป็นสีแดงอยู่เลยอ่ะ
ตอนนี้เราก็ทำน้ำสีชมพูเสร็จแล้ว นี่ น้ำสีชมพูของเรา เราจะทำการทดลองกับน้ำชมพูของเรา
ให้ใบใส่ก่อน
นี่ เฮ้ย เฮ้ย ลองเปิดดูดิ เฮ้ย ลองเปิดดู ว้าว สายไหม อ่ะพี่เบสแกะ แกะสายไหมมาทดลองกับน้ำชมพูหน่อย เพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ เรามีการทดลองวิทยาศาสตร์นะครับ นี่อุปกรณ์ของเรา ข้อที่หนึ่ง สายไหม โอ้โห นุ่มมาก เด็กๆลองจับสิ มันนุ่มไหมมันเริ่มนุ่มๆแข็งๆนี่และอุปกรณ์อันที่สองก็คือน้ำแดงผสมน้ำผสมสีเอ้ย
น้ำมันกันเหนียวเหนียว
ชมพู
น้ำใส่สีผสมอาหารใช่
สีชมพูนะฮะ
นี่
แต่ว่ามันกลายเป็นสีแดง
เดี๋ยว การทดลองการทดลองของเราก็คือเราจะเอาสายไหมเนี่ยกินก่อนเรากินก่อนนะกินคนละคำก่อนนะ
ไม่กิน
พอกินเสร็จแล้วเราจะเอาอันนี้ แล้วก็หยดลงไปแล้วเรามาดูว่า พอสายไหมโดนน้ำอ่ะมันจะมีปฏิกิริยายังไงให้ให้พี่ไบร์ทคนหนึ่งนะแล้วก็น้องบิงคนสอง
ว่าใบ
แล้วก็พี่เบสคนสามโอเคไหมโอเค
ว่าใบสีชมพู
ใช่ทีละคนอ่ะไบร์ทก่อน ต่อไป
น้ำใส่ใหม่มันละลายในปาก
สายไหมมันละลายในปากป่ะไบร์ทเวลากินอ่ะสายไหมมันจะละลายในปากเลยไหม อ่ะเดี๋ยวเราทดลองนะเด็กๆลองดูเดี๋ยวพ่อแบงค์จะดึงนะดึงน้ำขึ้นมา นี่ได้แล้วอ่ะไบร์ทลองก่อน
มันน่าจะ มันอาจจะเปลี่ยนสีมั้ง
ค่อยๆหยดลง หยดลงข้างบนเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันกินไป
เฮ้ยมันกินเหมือนพอมันโดนน้ำอ่ะเฮ้ยดูสิ
มันกินนะ
เฮ้ยทำไมมันหดไปอ่ะ เฮ้ยมันหดไปเลยอ่ะ โอเค กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่ง
โฆษณาไปแล้ว
ใช่เมื่อกี้เราไปดูโฆษณากันมาตอนนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งเราจะมาทดสอบวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วเพราะเราคือบ้านนักคิดวิทยาศาสตร์น้อยเย้ นี่อุปกรณ์ของเรานะครับเหมือนเดิมเรามีสายไหมเหลืออีกสองอันเมื่อกี้เรากินกันไปเยอะเลย
ใบ
ใช่อันนี้ให้บิ๊กไบค์แต่ว่าอันเนี้ย ต้อง
เอาไป
ต้องให้พี่เบสเป็นคนช่วยเพราะว่าเพราะว่ามันอันตราย
มันอันตราย
รู้ไหมรู้ไหมเรามีอะไรอีกนี่ เทียน
เทียน
เริ่มรู้หรือยังน้องๆเริ่มรู้ยังว่าอาแบงค์จะทดสอบอะไร
ทดสอบด้วยไฟ
ทดสอบด้วยไฟเมื่อกี้เราทดสอบด้วยน้ำไปแล้วสายไหม สายไหมเนี่ยทำมาจากน้ำตาลนะครับพอเราโดนน้ำอ่ะมันก็เลยหดตัวลองลองไปโดนไฟลองไปโดนความร้อนดูซิว่ามันจะหายเหมือนน้ำเหมือนตอนโดนน้ำหรือเปล่าลองไหม
ให้พี่เบสทำนะ
ใช่ให้พี่เบสทำเราเด็กๆนั่งดูโอเคไหมโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องจุดเทียนกันก่อนอ้าวเริ่มได้ติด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 
ใช่ไหม
โอ้ มันโดนไฟอ่ะแต่ว่ามันไม่เป็นอะไรเนี่ยเป็นการทดลองตอนโดนน้ำอ่ะมันหายฟุบไปเลยแต่ว่าพอโดนไฟอ่ะมันไม่เป็นอะไรแต่ว่าก็เป็นบ้างนิดหน่อย
โอ้โหกลายเป็นสายไหมย่าง
โอเค
หนูอยากเอาไม้มาจิ้มแล้วเอาเป็นแบบนี้ได้ปะ
โอเคไปหยิบตะเกียบมาไปไปหยิบตะเกียบมาเอาแล้วต่อไป
มัน
กินอะไรอ่ะ
น้องไบร์ทจะใช้วิธีการเสียบตะเกียบใช่ไหม
ออก
อ่ะน้องไบร์ทจะเสียบตะเกียบ
ร้อนอ่ะ
เออ
เดี๋ยวแหละ
มาพี่น้องไบร์ทจะลองมั่งนะครับ
สายไหมย่างนะฮะ
อ่ะลองเลยลูก อ่ะแล้วไบร์ทค่อยๆเข้าครับไบร์ทค่อยๆเข้า โอ้โหมันไม่เป็นอะไรอ่ะสายไหมมันทนทานแข็งแรงมาก ไม่เหมือนตอนโดนน้ำอ่ะตอนโดนน้ำมันฟุบไปเลยแต่ตอนโดนไฟอ่ะไม่เป็นไรเท่าไหร่ชิมได้ไหม
เรา ไปใกล้กว่านี้
อืม
อืมก็ชิมได้อยู่
รสชาติยังเหมือนเดิมไหม
เหม็น
เหม็นไหนป้าแบงค์ดมสิอ๋อมันโดนไฟแล้วมันเลยเหม็นเหรอ อืมใช่ด้วย มันมีกลิ่นเหม็นนะพี่เบสลองกัดสิ ลองกัดสิ เบสลองกัด อืมเป็นยังไงครับ เป็นไงครับ
มันแบบมันเหมือนมัน
เดี๋ยวต่อไปเราจะใส่แบบใส่หนักเลยนะ
เฮ้ย ไม่
อ่ะกิน
เออ
ใส่หนักเสร็จแล้วกินกินไม่ได้ มันไหม้แล้วนะครับอันนี้ของของที่ไหม้แล้วเนี่ยกินไปมันจะมีอันตรายสำหรับคลิปนี้อาแบงค์จะบอกว่าสายไหมนะครับนี่สายไหมทำมาจากน้ำตาลเวลาโดนน้ำมันก็จะยุบแล้วก็หายกลายเป็นของเหลวแต่ว่าเวลาสายไหมมาโดนความร้อนมันไม่หายเหมือนตอนโดนน้ำนะเพื่อนๆใช่หายนิดๆแต่ว่ามันจะเกิดเป็นเขม่ามันจะเกิดเป็นควันเพราะว่าน้ำตาลมันไหม้ไง
มันก็จะหายนิดๆหน่อยๆ
ใช่พอโดนความร้อนมันเลยไหม้กลายเป็นควันแล้วก็มีกลิ่นเหม็นๆด้วยและกินไม่ได้ด้วยไม่เหมือนถ้าสายไหมโดนน้ำอ่ะยังกินได้ใช่ไหมอร่อยแต่ถ้าสายไหมโดนไฟเนี่ยลองดมสิ อืมเหม็นลองดมสิ
อือหือเหม็นแก๊สมากเลย
อืมโอเค งั้นสำหรับคลิปนี้พี่เบส น้องไบร์ทก็ขอลาไปก่อนนะ
คลิปนี้เหม็นมาก
เหม็นมากโอเคบ๊ายบาย
เหม็นเปรี้ยว
อ่ะเอาไปทิ้ง